ด้านหลังที่คุณเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ นั่นคือ Isuzu D-Max X Series ที่นำเอาเจเนอเรชันใหม่มาตกแต่งเป็นรุ่น Hi-Lander ด้วย ราคาตัวรถผมบอกก่อนเลยนะครับสำหรับคันสีดำรุ่นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด ราคาอยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาท สีขาวมุกทางด้านหลังนะครับ ขยับขึ้นอีก เจ็ดพัน บาท เป็น เก้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท ตัวรถจะมีรายละเอียดอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับ เรานำมา สอง สีเลยนะครับสำหรับเจ้า D-Max X Series Hi-Lander คุณก็จะได้เห็นตัวรถทั้ง สอง สีแล้วก็เปรียบเทียบกันไปเลยในคลิปเดียว บางคนเนี่ยเขาเลือกรถไว้แล้วว่าฉันจะออก X Series แต่ตัดสินใจไม่ได้ เฮ้ย ขาวก็ดำอะไรมันสวยกว่ากันอะไรมันถูกใจเจ้าของเงินมากกว่ากัน ตัวรถนอกเหนือจากรุ่นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด แล้วยังมีเกียร์แมนนวล หก สปีด ให้เลือกด้วย ซึ่งเขาเอาเกรด Z นะครับเอาเกรด Z นั้นมาทำตลาดสำหรับในรุ่น สี่ ประตูขับ สอง ยกสูงนะฮะ แต่ว่าเป็นเกียร์แมนนวลเนี่ย อ่า X Series เกียร์แมนนวล Hi-Lander ราคาตัวรถคันสีดำจะอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นสองพัน บาท แต่ถ้าหากว่าเป็นรุ่นขาวมุกราคาตัวรถจะอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็จริงๆแล้วจะมีตัวที่เป็น Hi-Lander แต่เป็น สอง ประตูด้วย อ่า อันนั้นก็จะราคาประมาณสัก แปดแสน แปดแสนห้า แปดแสนสี่ ประมาณเนี้ยนะฮะความแตกต่างของรถยนต์ทั้งสองสีมันมีอยู่แล้ว ก็คือกระจังหน้านี่แหละสีดำ นี่คือชิ้นงานที่มันเป็นชิ้นใหญ่แล้วก็เห็นชัด สีดำเนี่ยมันก็จะกลืนไปกับสีตัวรถเลย มันเป็นความดุความเท่อีกรูปแบบหนึ่ง ในขณะเดียวกันถ้าใครต้องการรถที่มันแต่งแล้วสีตัดกันขาวมุกกับดำเงาก็โอเค X Series กับอักษร Isuzu สีแดงนี่เป็นของคู่กันอยู่แล้ว เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของ X Series นะครับ สติกเกอร์กับรถ X Series นี่ถือว่าเป็นของคู่กันเลยนะครับ ทุกเจเนอเรชันของ D-Max เลยที่ทำ X Series มา แต่ความแตกต่างระหว่างบอดี้สีขาวมุกกับบอดี้สีดำเนี่ยถือว่ามีความแตกต่างเดี๋ยวผมจะบอกนะครับ คือสติกเกอร์เนี่ยตัวสีหลักของสติกเกอร์มันจะเป็นสีเทา แต่ขอบของเส้นสีเทาเนี่ยมันจะเป็นสีเงินฮะ แล้วถ้าเป็นบอดี้สีดำอ่ะขอบเนี่ยนะ มันจะเป็นสีทองคือต่าง แต่ถ้าหากว่าเป็นรุ่น X Series Speed ที่เป็นตัวเตี้ยเนี่ยเส้นข้างๆเขาเนี่ยมันจะเป็นสีแดงไปเลย หมายความว่านี่คือรายละเอียด detail ที่มันแตกต่างกันระหว่างการเลือกสีขาวมุก แล้วก็การเลือกสีดำ ในขณะเดียวกันสีขาวมุกเนี่ยมีให้เฉพาะในรุ่นที่เป็น Hi-Lander คือ Hi-Lander ถึงจะได้สีขาวมุก ถ้าหากว่าไปซื้อรุ่นที่เป็น Speed อะตัวเตี้ยจะได้สีขาวธรรมดา จะไม่ได้เป็นสีขาวมุก สเกิร์ตก็เป็นอีกจุดหนึ่งนี่ อ่าตกแต่งประกบเข้ามา งานดีด้านล่างของสเกิร์ตเนี่ยก็จะเป็นสีเงิน เท่ากับว่ามีอะไรบ้างสติ๊กเกอร์ อักษรอีซูสีแดง แล้วก็พื้นนี่เป็นสีเทา กระจังหน้าสีดำเงาใช่ไหม ขอบตรงนี้เป็นสีเทา แล้วก็สเกิร์ตประกบเข้ามา งานตรงกลางเป็นสีเงิน ถ้าคุณมาดูนี่ที่สีดำเห็นไหม ก็แล้วแต่ชอบอะแล้วแต่คุณชอบเลย คือถ้าเป็นงานสเกิร์ตประกบ ตัวรถสีดำเนี่ย ตัวยาง ที่ประกบก็จะเป็นสีดำเหมือนกัน แต่ถ้าหากว่าเป็นตัวรถบอดี้สีขาวมุกยางที่เอามาประกบจะเป็นสีแบบสีเทาคือให้มันดูแบบกลืน ถ้าหากว่าไปใช้ยางสีดำมันก็จะดูแบบตัดไปหน่อยนะครับ เขาต้องการให้มันแบบกลืนไปกับตัวรถ ชอบตัวไหนมากกว่ากัน เออสีขาวมุกดีหรือสีดำดี อันนี้ส่วนตัวผมนะ ส่วนตัวย้ำว่าส่วนตัว ผมชอบสีดำ คือแต่ที่ผ่านมาเนี่ยผมพาไปดูแต่สีดำสีดำใช่ไหมฮะ ตัวที่เป็น Hi-Lander อ่ะครั้งนี้เราเอามาแล้วนะครับ ก็คือสีขาวมุก ด้านข้างตัวรถนะฮะ ก็มีจุดแตกต่างระหว่างบอดี้สีขาวมุกกับบอดี้สีดำเหมือนกันนะฮะ ก็คือบันไดข้างนะครับ คุณดูฮะ บันไดข้างของเจ้า บอดี้สีขาวมุกเนี่ยจะเป็นสีเงินเงินเลย แต่ถ้าเป็นบันไดข้างของตัวบอดี้สีดำนะครับ นี่คุณดูฮะ เห็นไหม เป็นสีอะไร เป็นสีเทา เนี่ยขอบเนี่ยเป็นสีเทา แต่ตัวพื้นที่เป็นอลูมิเนียมเนี่ยมันจะเป็นสีดำเหมือนกัน เขาให้รายละเอียดนะ ผมว่าอันนี้เขาเขาดูใส่ใจจริงๆ เขาจะทำมาเป็นสีกลางๆมาก็ได้ใช่ไหม ดูให้รายละเอียดดี แต่จุดที่เหมือนกันที่เหลือเนี่ยก็คือเรื่องของอะไร ระบบไฟหน้า เป็น Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี เป็นไฟหน้าแบบ Bi แอล อี ดี Projector อันนี้เหมือนกันเลย ก็ดูคมเข้มทั้งคู่นะครับ ไม่ว่าจะอยู่ที่ตรงไหนก็ตาม แล้วก็ ไอเพจเนี่ยนะเพจสติ๊กเกอร์รูปตัว X เนี่ยเป็นสติ๊กเกอร์นูนเนี่ยสีแดงนะฮะ สีแดงตัดขอบด้วยสีดำ ตรงกลางเนี่ยจะมีแบบเป็นสีแบบเงินเงินหน่อยสะท้อนหน่อยมีให้ อันนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นของเจเนอเรชันนี้ ที่เหลือคือเรื่องของล้อแม็ก ล้อแม็กเนี่ยก็จะได้เป็นล้อแม็กสีดำเงาทั้งทั้งชิ้นเลย ทั้งวง แล้วก็ตัดขอบด้วยงานสีแดงบริเวณตรงกลางของคำว่า Isuzu นะครับ แล้วก็อักษร Isuzu เนี่ยก็จะเป็นสีแดงด้วยครับ นี่เลย signature ของ X Series Hi-Lander คือ Sport Bar ในออสเตรเลียใช่ไหมผมพูดหลายรอบแล้วนะครับว่า Sport Bar ในออสเตรเลียมันจะเป็นรุ่น X-Terrain คือท็อปสุดเลยของตัวรถเลยที่มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ แต่เจ้า X Series บ้านเราเนี่ยไม่มีแม้แต่กระทั่งเครื่องยนต์ สามพัน ซีซี บ้านเราเนี่ยตอนนี้เนี่ยขับ สอง ยกสูง หนึ่งจุดเก้า ลิตร แล้วก็เอาเกรด Z มาทำด้วยนะ จริง ๆ แล้วอะ อ่ะ Sport Bar อันใหม่ผมว่าสวยกว่าเจเนอเรชันที่แล้วของ D-Max X Series ตัวเดิม ผมว่าสวยดีนะ ใครที่แบบจะซื้อแล้วก็เอาไปใส่ V-Cross อาจจะมี V-Cross อยู่แล้ว หรือ ใครที่แบบขับสองยกสูง รุ่นอื่นก็ตามแต่จะเอาไปทำสีเป็นสีเดียวกับตัวบอดี้ หรือถ้าใครที่ขับ V-Cross เอาไปทำสีแบบ สีเทาอ่ะ สีเทาเหมือนกับแบบตัว V-Cross อ่ะเขาจะตกแต่งเป็นสีเทาอ่ะ คุณก็ไปทำสีนั้นได้เหมือนกับในรุ่น X-Terrain ที่ขายอยู่ในออสเตรเลียก็ได้ แต่ในรุ่นนี้ X Series นี่มีการแบบตกแต่งแล้วก็ทำเป็นริ้วๆคลีบๆนี่นะ แล้วก็ชิ้นงานเนี่ยมีการแบบ แบ่งเส้นมา ตรงนี้จริงๆแล้วถ้าใครแบบ create หน่อย เอาไปแบ่งทำสีก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นไหนก็ตามนะครับ ไปแบ่งทำสีนะอ่ะแต่ X Series ไม่ว่าจะเป็นบอดี้สีขาวมุก หรือบอดี้สีดำเขาจะมีการตกแต่งเป็นงานแบบ เหมือนกับงานตรงแก้มข้างอะนะฮะเป็นงานสีดำแล้วก็ตัดขอบเป็นขอบสีแดงสามชิ้น เหมือนกันเลย เหมือนกันเลยถ้ารถบอดี้สีดำ สีแดงก็จะเด่น ถ้ารถบอดี้สีขาวนี่ก็สีดำก็จะเด่นออกมา มือจับประตูเป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับระบบกุญแจ keyless รุ่นนี้เป็นเกรด Z ฉะนั้นไม่มีระบบสตาร์ทเครื่องยนต์ จากรีโมทนะครับ กระจกมองข้างก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ส่วนช่วงล่างทางด้านหลังก็จะเป็นแหนบซ้อน สาม แผ่นนะ ในตัวบอดี้ยกสูงเนี่ยเขาเป็นแบบนี้อยู่แล้วสำหรับรุ่นที่เป็น สี่ ประตูด้วย ด้านท้ายของตัวรถนะฮะ ก็สติกเกอร์ใช่ไหม รับกับทางด้านหน้า สี่ ชิ้นเลยนะ นี่เหมือนกันนะครับ ขอบทองขอบเงินนะ ส่วนด้านในก็จะเป็นสีเทา เพจ X Series เห็นไหม อ่ะ ก็ดูกันแล้วกันว่าอักษร Isuzu สีแดงกับเพจสติกเกอร์ X Series เนี่ยอยู่บนตัวถังสีดำกับตัวถังสีขาวคุณชอบแบบไหน กล้องมองหลังตัวนี้ติดตั้งให้ มือเปิดฝาท้ายสีเดียวกับตัวรถ มีอะไรอีกก็จะเป็น liner ติดตั้งมาให้ นะครับในรุ่นนี้ปึ้ง นะฮะ ยังไม่มีสลิงยังไม่มีระบบผ่อนแรงนะครับ ก็จะเห็นได้เลยว่า ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี เหมือนเดิม คือทำไมอะรถกระบะผมผมถามจริงๆนะ รถกระบะเนี่ย ทำไมเขาให้ Full แอล อี ดี กันไม่ได้เหรอ ยังไม่เห็นมีใครค่ายไหนให้เลยอะ ใช่ไหมขอแบบ Full เลยได้ไหม อืมอยากได้ Full นี่ก็แบบยังนะหลอดไฟเลี้ยวหลอดไฟถอยยังยังไม่ได้เป็นนะครับแต่ liner โอเคนะ liner แบบงานดีงานเรียบร้อยดีมีอักษร Isuzu สวยงามครับแล้วก็ดูแข็งแรงดีนะ sport bar Isuzu ก็เป็นค่ายหนึ่งเขายกให้มันเห็นกับไฟเบรกดวงที่สามไปเลยที่หัวเก๋งแต่บางท่านบางคนก็บอกว่าอยากได้แบบคู่แข่งบางเจ้าที่เขาแบบ ทำมาแยกต่างหากก็จะต้องมีชุดปลั๊กคือข้อดีเนี่ย คือมันไม่ต้องไปต่อพ่วงกับ ระบบไฟมันแบบมันยุ่งยากในในการติดตั้งอย่างอันนี้ก็คือเป็นเป็นตัวชุดยึดนะครับก็จะมีตัวคานเหล็กนะคอยประกบกับชุดน็อตต่างๆทั้งหมดเลยก็ดีไม่ต้องไปยุ่งเรื่องของระบบไฟบางที ผมเคยติดตั้งเหมือนกันเป็น accessory จากศูนย์นี่แหละรถผมเองเนี่ย ใช้ไปสักพักหนึ่งเนาะบางทีมันแบบ ไม่รู้มันเกิดอะไรไฟมันอาจจะชงมันช็อตบ้างอะไรเงี้ยขั้วมันอาจจะเสื่อมบ้างก็ก็มีปัญหาต้องถอด พอถอดมาต้องเปลี่ยนต้องยกยกทั้ง sport bar เลยอะ ภายในของ X Series เนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ย ติดตาม MassAutoCar มาคงจะได้เห็นแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นงานตกแต่งด้วยสีดำ Piano Black แบบนี้อักษร X สีแดงแบบนี้ก็จะต่างจากตัว Speed คือเราพูดกันไปหลายครั้งแล้ว แล้วก็มันก็จะต่างจากรุ่นปกติด้วย เห็นไหมฮะว่าจะเน้นเป็นงานสีดำ Piano Black ทั้งหมดเลย ก็จะกลืนไปกับหน้าจงหน้าจอเนี่ยลามถึงตรงนี้เลย เห็นไหมขอบพวกเนี้ยเป็นสีดำเงาทั้งหมด แล้วก็ด้ายนี่เห็นไหมอันนี้คือบุมานะ แล้วก็ด้ายเดินด้ายจริงเป็นด้ายสีแดงด้วย เบาะสีดำเดินด้ายแดง มีการปักที่หมอนรองศีรษะด้วยงานตัว X สีแดงเป็นงานปักโอเคเลยแหละนะเนี่ยเดินด้ายหมดเลยพวกนี้ฐานเกียร์เป็นงานสีดำเงาทั้งหมด แล้วก็ตะเข็บของหนังหนังเกียร์นะครับก็จะเป็นสีแดง รวมไปถึงหนังที่เบรกมือก็จะเป็นการเดินด้ายสีแดงด้วย แล้วก็แถบด้านข้างนี่เห็นไหมที่บุนุ่มมาทั้งหมดเนี่ยบุมาให้เยอะนะครับเต็มแผงเลยเดินด้ายคู่สีแดงเช่นเดียวกัน รวมไปถึงเนี่ยตะเข็บด้านล่าง แล้วก็โลโก้อีซูซุสีแดง หนังที่พวงมาลัยก็จะเดินตะเข็บด้วยด้ายสีแดงเป็นตะข่ายตะข่ายตะข่าย แล้วก็ที่เหลือเนี่ยเห็นไหมฮะงานตกแต่งพวงมาลัยก็จะเป็นสีดำเงา ถ้าบางทีเป็นรุ่นปกติมันจะเป็นสีแบบสีเงิน หน้าปัดเรือนไมล์ก็จะเห็นสัญลักษณ์ตัว X ที่เหลือก็จะมีเพดานฮะเสา A ใช่ไหมแล้วก็เพดานทั้งหมดจะเป็นสีดำทีนี้มาไล่เรียงเรื่องของอุปกรณ์กันหน่อย อ่าอะไรที่แบบขาดหายไปในรุ่นนี้ที่ตัวรถติดตั้งมาให้เนี่ยคุณก็จะเห็นว่ามือจับนี่ผมชื่นชมเลยนะเสา A Pillar เนี่ยสองตำแหน่งเลยทั้งฝั่งคนขับฝั่งผู้โดยสาร ด้านซ้าย อ่ะอันนี้ไม่มี แต่ที่เหลือก็ยังมีอยู่แล้วให้งานดีด้วยชิ้นงานดีเลยที่เก็บแว่น ไฟยังไม่เป็น แอล อี ดี อ่ะที่บังแดดชิ้นงานใหญ่โตแล้วก็มีไฟมีกระจกมาให้เกียร์อัตโนมัติ หก speed มีระบบ Hill Descent Control มาให้ด้วยแม้ว่าจะเป็นขับ สอง ก็ตาม อันนี้ก็ชื่นชมนะครับ ที่ไม่ได้เหมือนตัวท็อปๆเขาคือระบบปรับอากาศฮะเห็นไหม ระบบปรับอากาศเนี่ยไม่ได้เป็น auto อัตโนมัติ ระดับราคาใกล้ๆกันเนี่ยโอ้บางเจ้าเขาให้ auto นะ บางเจ้าเขาแบบ แยกฝั่งด้วยนะ หน้าจอนี่ก็จะเล็กกว่าในรุ่นท็อปๆเขาหน่อย ซึ่งรองรับ Apple CarPlay Android Auto อันนี้ชื่นชมเลยเพราะว่ารองรับ Apple CarPlay แบบไร้สายด้วย โดยมี ยู เอส บี หนึ่งตำแหน่งทางด้านหน้า แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ Power Outlet สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ นี่ก็ช่องใส่ของธรรมดานะครับ การตกแต่งที่เหลือ กระจกข้างนะฮะ ปรับไฟฟ้าฝั่งเดียวคือฝั่งคนขับ ช่องวางแก้วติดตั้งให้ ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของ Isuzu ไปแล้วนะครับ รุ่นนี้ให้ระบบ Auto Start Stop มาด้วย เรื่องของความประหยัดใช่ไหม แล้วก็ Traction Control เปิดปิดได้ ระบบ ปรับระดับไฟหน้า มีสวิตช์ควบคุมอยู่ด้านขวามือ มีช่องใส่บัตร ใส่เหรียญได้ด้านขวา แล้วก็ ที่เปิดฝาถังน้ำมัน รวมไปถึงที่เปิดฝากระโปรงก็อยู่ในตำแหน่งใกล้เคียงกัน กุญแจเหมือนกันหมด อย่างที่ผมแจ้งไม่มีแค่ปุ่มสตาร์ทรถนะครับ ที่เหลือกระจุกกระจิกนะฮะ ช่องวางของนี่อีซูเยอะมากไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าช่องวางแก้วสองตำแหน่ง ช่องใส่ของใส่พระ แล้วแต่คุณจะใส่ ระบบ Entertainment ต่างๆเนี่ยยังรองรับ ลำโพงที่หลังคาอยู่อ่าอันนี้เป็นจุดเด่นของ Isuzu เหมือนกัน เบาะราคานี้ยังไม่มีเบาะปรับไฟฟ้า <laughs> ทุกรุ่น คือตัวท็อปอะท็อปสุดของ D-Max ก็ไม่ได้ แต่เมืองนอกได้นะ ยังยังไม่ได้เป็นแบบตัดแสงอัตโนมัติ แต่บางเจ้าก็ให้อย่างอ่ะ Navara Pro ทู เอ็กซ์ หรือไม่เป็น Pro ทู เอ็กซ์ อ่ะก็มี นะก็มี อืมแหม่ All New นะเขาเรียกว่า เหลือจังหวะไว้ให้ minor change หรือปรับอุปกรณ์ได้อีกเยอะ เบาะนั่งแถวที่สองพับพนักพิงได้นะฮะ นี่ แล้วก็จะเป็นที่เก็บของ อุปกรณ์ ในการ เปลี่ยนล้ออะไหล่ยางอะไหล่ นี่ไม่ลืมนะครับ เท่ากับว่า ภายในห้องโดยสารนั้นมีถึง เจ็ดตำแหน่งด้วยกัน แต่ถ้าเป็นตัวท็อปๆเขาเนี่ย นะอย่างพวก V-Cross ตัวท็อปเนี่ยเขาได้ แปด ตำแหน่งเลยก็คือเขาได้ตรงนี้ด้วย เบาะนุ่ม D-Max เป็นรถที่เบาะค่อนข้างนุ่ม อันนี้ได้เบาะสีดำมาก็จะดู ดูพรีเมียมหน่อยนะครับ ผิววัสดุโอเค อ่าที่วางแก้วสองตำแหน่ง คือถ้าเป็นรุ่น Speed อะขอบพวกเนี้ยขอบมันจะมีขอบเล็กอยู่ด้านใน มันจะเป็นสีแดงด้วย แต่ว่าในรุ่นที่เป็น Hi-Lander เขาจะเป็นสีดำเงาทั้งหมดนะพวกเนี้ยด้านหน้าด้วย แอร์ ยู เอส บี ทางด้านหลังยังได้อยู่ในรุ่นนี้ ผมอยากได้สัก สองตำแหน่งอะ ยู เอส บี คือ D-Max เนี่ย ยู เอส บี มีมาให้แค่ สอง จุดเท่านั้นเอง คือด้านหน้า หนึ่ง แล้วก็ด้านหลัง หนึ่ง พื้นที่วางขาไม่ต้องห่วงแล้วครับ ผมพูดพูดหลายรอบแล้วนะครับ ใครที่เคยดู รีวิว V-Cross อย่างเงี้ยนะครับ เหลือๆเลยนะครับ เทียบกับคู่แข่งก็คือความโอโถงของห้องโดยสารเนี่ย D-Max ไม่เป็นรองใครนะครับสำหรับตัวถัง สี่ ประตูเนี่ยถือว่า ยอดเยี่ยมอยู่แล้ว จับมีตะขอเกี่ยวยึดมาให้ งานอ่ะนี่บุให้ค่อนข้างดี นะครับพนักพิงเป็นรถคันหนึ่งที่จัดว่าการนั่ง ไม่ไม่ได้รู้สึกว่าคับแคบให้ความรู้สึกโปร่งแม้ว่าจะใช้ผิววัสดุที่เป็นสีดำเกือบทั้งหมดภายในห้องโดยสาร headroom เนี่ย ค่อนข้างเยอะนะครับ ประมาณ สองฝ่ามือได้เกือบสองฝ่ามือได้นะครับ ถือว่าเยอะเลย อ่ะ อัตราบริโภคน้ำมันจากการใช้งานนะครับ เท่าที่ผมลองขับมาเนี่ยก็ถือว่ารุ่นนี้ หนึ่งจุดเก้า แต่เป็นบอดี้ใหญ่นะฮะสี่ประตู อัตราบริโภคน้ำมันอยู่ที่ สิบส มจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตรโดยประมาณนะครับ ก็คงจะไม่หนีจากนี้นะ ก็ถือว่า กินน้ำมันมากกว่าตัว ตัว สี่ ประตูที่เป็นตัวเตี้ยนะ เราเคยเอา X Series ตัวเตี้ยมาแล้ว แต่ว่าอันนั้น body มันน้ำหนักมันเบากว่า มันน้อยกว่า คันนี้ก็แบกน้ำหนักหน่อย ถ้าไปเทียบกับเครื่องใหญ่อย่าง สามจุดศูนย์ ลิตรเนี่ย อ่ะโอเค พละกำลังเป็นรองนะครับ แต่สิ่งที่ หนึ่งจุดเก้า โดดเด่นคือ เวลาต่อภาษีในแต่ละปี เพราะว่ามลพิษต่ำนะฮะ แล้วก็ขนาด ซี ซี ต่ำ เท่านั้นยังไม่พอเนี่ย ในรุ่น หนึ่งจุดเก้า เนี่ยยังปล่อยค่า มาตรฐานไอเสียต่ำกว่า สามจุดศูนย์ ลิตร อ่า อันนี้คือจุดเด่น แต่ถ้ามองในแง่ของการบริโภคน้ำมันเนี่ยสำหรับตัวถัง สี่ ประตูเนี่ย มันไม่ห่างจาก สามจุดศูนย์ เลยนะ คือแต่ สามจุดศูนย์ มันแรงกว่าเยอะ <laughs> คืออัตราเร่งนะครับ การใช้งานผมรู้สึกว่าตัวเนี้ยช่วงรอบออกตัวเนี่ย ผมไม่รู้สึกหงุดหงิดเท่าไหร่ แต่โอเค มันไม่หวือหวาเหมือนกับ สามจุดศูนย์ อยู่แล้ว เพียงแต่ว่าในรอบที่ผมรู้สึกจะหงุดหงิดสักนิดนึงก็คือเวลาที่เดินทางยาวๆ แล้วต้องเจอช่วงแบบช่วงเร่งแซงรอบกลาง หรือว่าต้องการจะเร่งเครื่องในความเร็วสูงหน่อยนะครับ เรารู้สึกว่า มันค่อยๆ เรากดไปเต็มเท้าเนี่ยนะฮะ เราก็ค่อยๆ ถ้าอยากจะให้มันแบบกระฉับกระเฉงขึ้นก็เชนเกียร์ช่วย อืม มันจะไม่เหมือน สามจุดศูนย์ ที่แบบกดแล้วแบบ เออ ไปต่อมีแรงนะครับ ก็เข้าใจได้ผมไม่ว่ากัน คือบางเจ้าเขาไม่มีเครื่องยนต์ให้เลือกเลย คือมีพิกัดเดียวนะครับ คือ แบ่งแบ่งตามเกรดของ body คือถ้าเป็น สี่ ประตูเนี่ยจะมีเพียงแค่เครื่องยนต์ไซส์เดียว อีซูซุเขาก็ตอบโจทย์ด้วยการว่า อ่ะ งั้นมี หนึ่งจุดเก้า ให้เลือก แต่ หนึ่งจุดเก้า มันก็อาจจะแบบจุดเด่นจุดด้อยมันต่างกัน เรื่องพวกนี้ผมผมผมแตะลำบาก เพราะว่าบางคนใช้อีซูซุมา แต่เครื่องอีซูซุแต่งแรงนะครับ <laughs> ก็เถียงเขาไม่ได้ไง เออ ก็จริง มันน่าเสียดายเหมือนกันนะครับสำหรับ Isuzu D-Max X Series ในรุ่น Hi-Lander นะที่ราคามันแบบโอ้ก็ เก้าแสน กว่าเหมือนกันนะ แต่ว่าไม่มีเซ็นเซอร์รอบคันเหมือนกับ ตัวท็อปๆเขา คือโอเคนะครับ ความเป็น All New ความใหม่ความสดเนี่ยเขาได้แน่ ๆ แหละ เพียงแต่ว่าพอเรามาพูดในเรื่องของราคาตัวรถกับสิ่งที่แบบเป็นออปชันที่มันจะได้อะไรพวกนี้นะครับ คือออปชันเขาก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ แต่เมื่อไปเทียบกับคู่แข่งในระดับราคาระดับ เก้าแสน กว่าๆเนี่ย เราก็รู้สึกว่า เออ อันนี้มันอาจจะเป็นจุดข้อด้อยสักนิดนึง เซ็นเซอร์รอบคันเนาะ เพราะว่าผมก็เคยขับเจ้า D-Max ตัว V-Cross อย่างเงี้ยรุ่นท็อปก็ได้ออปชั่นเซ็นเซอร์รอบคัน หรือจะเป็นเจ้าตัว หนึ่งจุดเก้า ที่เป็น ตัวท็อปนะฮะ รหัส M อย่างเงี้ย น่าเสียดายตรงนั้น เรื่องของภาพรวมเนี่ย รถมันไม่ได้เป็นรถที่ ถูกเน้นการใช้งานแบบคนเท้าหนัก ถ้าใครที่ไม่ต้องการแต่งรถ แต่ว่าต้องการรถที่มันกระชุ่มกระชวยหน่อยเนี่ย ยังไงก็ต้องเป็นรุ่น สามจุดศูนย์ ลิตร น้ำหนักตัวรถในรุ่น หนึ่งจุดเก้า ลิตรเนี่ยส่งผลต่อ อาการซับแรงหรือว่าอาการดีดดิ้นของช่วงล่างอยู่เหมือนกันนะครับ เมื่อเทียบกับรุ่น สามจุดศูนย์ ลิตรแล้วเนี่ย เพราะว่าน้ำหนักตัวรถที่น้อยกว่าเรื่องของเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ลิตรที่มีไซส์เล็กกว่า สามจุดศูนย์ ลิตรเนี่ย น้ำหนักมันกดลงที่ด้านหน้าของตัวรถน้อยกว่าในรุ่น สามจุดศูนย์ ลิตร ฉะนั้นส่งผลในเรื่องของช่วงล่างทางด้านหลังทันทีนะครับ คือตัวรถเนี่ยมันเซ็ตมาแบบเก็บอาการของผิวถนนได้ดีนะ เพียงแต่ว่า อาการช่วงล่างด้านหลังเนี่ยที่เขาเซ็ตน้ำหนักโช้คมาเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมีอาการดีดค่อนข้างจะแบบรู้สึกได้อะนะครับ พอน้ำหนักตัวรถในรุ่น สามจุดศูนย์ ลิตรเนี่ยมันมีน้ำหนักมากกว่า ในรุ่น สามจุดศูนย์ ลิตรจะมีความดีดของช่วงล่างด้านหลังที่มากกว่า หนึ่งจุดเก้า ฉะนั้นถ้ามองอย่างนี้เวลาขับในผิวถนนที่ไม่เรียบเนี่ย หนึ่งจุดเก้า เนี่ยผมรู้สึกว่า ผมชอบ หนึ่งจุดเก้า มากกว่าเรื่องของเรื่องของช่วงล่างการเก็บอาการของตัวรถนะครับ แต่ความแรงเนี่ยมันมันตอบชัดเจนอยู่แล้วว่าความแรงมันเป็นเรื่องของ สามจุดศูนย์ จริงๆ การเก็บอาการในการเข้าโค้งเนี่ยอันนี้ผมชื่นชมนะ คือช่วงล่างเนี่ยมันไม่ได้นุ่มแบบ Hilux Revo ฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ผมผมชอบ หนึ่งจุดเก้า เนี่ยเขาเก็บอาการในโค้งดี อาการโยนเนี่ยมันน้อยเมื่อเทียบกับคู่แข่งในตลาด เพราะฉะนั้นเนี่ยพอ หนึ่งจุดเก้า ที่เซ็ตพวงมาลัยมาแล้วน้ำหนักค่อนข้างที่จะ ดีนะ ผมผมว่าจริงๆแล้วผมชอบน้ำหนักของพวงมาลัยใน หนึ่งจุดเก้า มากกว่า สามจุดศูนย์ อีก โดยเฉพาะในย่านความเร็วต่ำนะครับ แต่สำหรับในการเข้าโค้งเนี่ยเห็นไหมฮะ คืออาการที่แบบท้ายมันจะแบบเลื้อยๆเนี่ยไม่มีนะ เนี่ยฮะ แล้วสามารถที่จะเติมออกจากโค้งได้เลย โดยที่เรารู้สึกว่า มันไม่เสียอาการ อืม อันนี้ผมชอบ เพียงพอต่อการใช้งานไหมเพียงพอแน่นอนนะครับ เพียงพอแน่นอน การเชนเกียร์ช่วยก็ถือว่าทำได้ ตอบสนองได้ดี ไม่ช้าจนเกินไปนะครับ เบรกดี น้ำหนักเบรกดี นะฮะ เดี๋ยวเรามาลองตรงนี้เนี่ย ปึ๊บ นี่ฮะ แล้วผมชอบนะ หนึ่งจุดเก้า ขับสองยกสูงของ Isuzu D-Max เนี่ย ในย่านความเร็วต่ำเนี่ย ไม่ได้มีเสียงลมเข้ามานะครับ ความเร็ว สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เนี่ย ไม่สูงมากมายนักเนี่ย เราไม่เจอกับเสียงลมเลย แต่ว่าเวลาเราคลิกดาวเนี่ย เสียงที่เราเจอคือ เสียงของเครื่องฮะ ที่เข้ามาในห้องโดยสารนะ อ่า แต่ว่าความเร็วสัก หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ย อันนี้เราจะเริ่มได้ยินละ แต่ว่าไม่เยอะ ไม่เยอะนะครับ อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย นะครับ ก็ไม่ ไม่เร็วนะ สิบสองจุดสามห้า เอ่อ ก็ใช้ได้นะ นะครับ แล้วก็เนี่ยฮะ ย่านความเร็วสูงนะครับ รอเนี่ย ลองดูเนี่ย ก็ อาจจะไม่ได้นิ่งกริบนะ แต่ภาพรวมก็ผมลองนะครับที่ความเร็วสูงดูเนี่ย โอ้โห มันก็อาจจะแบบ ต้องใช้สมาธิหน่อยนะครับ ในการแบบ control รถนะครับ ผมเข้าใจดีนะครับว่าการเลือกกระบะที่ตกแต่งพิเศษจากโรงงานเนี่ยหลายๆคนเนี่ยเลือกจากความชอบอารมณ์ แต่ก็มีอีกหลายคนนะฮะที่มองไปถึงออปชั่นเพราะว่ากระบะที่มีการตกแต่งจากโรงงานเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเจ้าของแบรนด์จะทำตลาดอย่างไรจะเลือกรุ่นย่อยใดมาตกแต่งเพิ่ม แต่สุดท้ายแล้วจุดตัดเนี่ยนอกเหนือจากความชอบส่วนตัวในแต่ละแบรนด์ในแต่ละ character ของตัวรถแล้วก็คือเรื่องของออปชั่นฮะออปชั่นต่อราคาเปรียบเทียบเลยนะครับใน rate ราคาใกล้ๆกันเอาเป็นอันว่าหลัก เก้าแสน ไม่ต้องแตะไปถึง หนึ่งล้านเนี่ยก็คือถ้าเอาราคาสูงสุดณตอนนี้เลยก็คือเจ้า Pro ทู เอ็กซ์ ขับสองยกสูงสี่ประตู ถูกต้องไหม คือ Pro ทู เอ็กซ์ เนี่ยราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทอันนี้คือจากค่ายนิสสันได้อะไร ได้เซ็นเซอร์ ได้กล้องที่จะแบบตรวจจับวัตถุทางด้านหน้ามีระบบช่วยเบรกอัตโนมัติให้ผมพูดถึงระบบหลักๆมีกล้องรอบคันให้ อันนี้คือระบบหลักๆที่ได้นอกเหนือจากการตกแต่งนะครับ สิ่งที่โดดเด่น โดดเด่นกว่าของ Isuzu D-Max X Series Hi-Lander คืออะไรนอกเหนือจากการตกแต่งแล้วก็คืออายุตลาดอายุตลาดสมมุติมีการ minor change ใหม่เพราะตอนนี้เขาเป็น all new ไงเขามีอายุตลาดอีกประมาณ แปดถึงสิบ ปีข้างหน้าถ้าปรับเปลี่ยนมาคุณยังแบบยัง change ได้ยังใส่ part เอามาตกแต่งเองได้ให้ปรับจากรุ่นนี้เป็นรุ่น minor change ก็ยังทำได้อยู่อายุตลาดมันอีกนาน body มันอยู่ได้อีกยาวๆนะครับแต่จุดด้อยคือเรื่องของพละกำลังฮะ หนึ่งจุดเก้า ลิตรอาจจะเป็นจุดเด่นในเรื่องของอัตราการต่อภาษีในแต่ละปีนะอัตรามลพิษที่คายออกมานะครับแต่แต่ปัญหาคือเรี่ยวแรงมันอาจจะแบบเทียบกับคู่แข่งแล้วอาจจะเป็นรองแต่ก็ได้เรื่องของอะไรเขาบอกว่าเครื่อง อีซูจูนง่ายเออมัน มันตอบยากนะครับแต่ในระดับราคาเนี้ยเก้าแสนกลางๆใช่ไหมฮะ เก้าจุดหก แสนอ่ะ เก้าจุดหก ถึง เก้าจุดเจ็ด นี่คือ X Series ทีนี้พอเราไปมองจากนิสสันแล้ว Isuzu แล้วนะครับไปเทียบกับอะไรอีกใน rate ราคาใกล้กันคุณสามารถไปจับต้องเจ้า Ford Ranger Wildtrak ซึ่งมีระดับราคาอยู่ที่ เก้า เหมือนกันถ้าผมจำไม่ผิด เก้าเจ็ดสี่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทโดยประมาณนะครับราคานี้เนี่ยโอ้โห ของไม่น้อยนะ เจ้า Ford Ranger Wildtrak เนี่ยความสมส่วนของ body นู่นนี่นั่นแล้วก็ตอนนี้เขามีการ minor change ใหม่ปรับกระจังหน้ามาให้มีสีสันมีมิติมากขึ้นบางคนก็ชอบมันดูเป็นเป็นกระบะที่แบบสปอร์ต สปอร์ต Pick-up มากขึ้นนะ แต่จุดด้อยคืออะไร จุดด้อยคืออายุตลาด มันอยู่ในช่วงปลายโมเดลอะนะครับอีกไม่นานแล้วแบบการตกรุ่นแบบ ตกรุ่นแบบ minor change เนี่ยยังไม่เสียใจเท่ากับตกรุ่นแบบ all new เปลี่ยน generation นะครับแต่จุดที่ไล่เลี่ยกันในระดับราคาใกล้เคียงกับ X Series Hi-Lander ของ Isuzu เนี่ยก็คือ Ford Ranger Wildtrak นั้น มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร กำลัง หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้า ขับสองนะ นี่ผมเทียบกับขับสองนะ พละกำลังมากกว่า นะครับ แต่ หลายคนก็กังวลไง <laughs> กังวลว่า เอ๊ะ ปัญหาที่แก้แล้ว มันจะแก้แล้วดีจริงไหมนะครับ มันจะไม่เจอปัญหาอีกแล้วใช่ไหม อันนี้ก็ห่วง เพราะว่าถ้ามองในแง่ของบริการหลังการขาย เจ้าเนี่ยมีความเชื่อใจได้มากกว่าสำหรับแบรนด์ Isuzu ผมไม่พูดถึง Toyota Rocco เพราะอะไร Toyota Rocco เนี่ยนะฮะ มันจะต้องแบบตัว สี่ ประตู ขับ สอง ยกสูง Rocco ตัวแต่งมา ราคา หนึ่ง ล้านเนี่ย มันมันเกิน หนึ่ง ล้านอ่ะ หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท มันโดดไปละ แล้วก็พวก Active Safety อ่ะ ระบบความปลอดภัยมันไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่นะครับ แต่เจ้า Isuzu D-Max ถามว่า ใน X Series ขาดหายอะไรไป Blind Spot ไม่มี อาร์ ซี ที เอ Rear Cross Traffic Alert ไม่มี กล้องรอบคันไม่มี โอ้โห คือหายหมดเลยอ่ะ จะเหลือแค่แบบพื้นฐาน เอ บี เอส อี บี ดี อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งมันเป็นอุปกรณ์มาตรฐานที่ทุกๆค่ายเขาติดตั้งกันมาอยู่แล้ว ถุงลมเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่หลายๆคนนั้นใส่ใจมากๆนะครับ คือเจ้า X Series เนี่ย ในรุ่น Hi-Lander เนี่ยมีแค่คู่หน้า ถ้าคุณไปเทียบกับคู่แข่งอย่างของใหม่เลย Minor Change อย่างตัว Pro ทู เอ็กซ์ จาก Nissan Navara เนี่ย อันนั้น เจ็ด ตำแหน่ง หัวเข่า Side Airbag ม่านถุงลม โอ้โห อันนั้นก็มาเต็มเหมือนกัน เพราะฉะนั้นชอบใครชอบมันไม่ว่ากัน ผมเปรียบเทียบแค่ Nissan Ford Ranger แล้วก็ Isuzu D-Max X Series ทำไมถึงพูดแค่ สาม ค่ายนี้ เนื่องจากว่าอย่างสมมติ Mitsubishi Triton เนี่ย ราคาไปโอ้โหเกินละ ตัวขับ สอง ของเขาเนี่ย Athlete เนี่ยนะฮะหนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งแสนกว่าแล้วอะนะครับ มันเกินไปเยอะละ ถ้าเอาแค่นี้ ถ้าเอาแค่นี้ผมว่านี่คือระดับราคาที่มันใกล้เคียงกัน ช่วงท้ายไม่ขออะไรนะครับ นอกจากขอให้ฝากกดติดตามทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube กันไปแบบนี้แล้วกันนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากไว้ด้วยนะฮะ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า วันนี้สวัสดีครับ